ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้กำลังเป็นประเด็นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะไม่ได้เป็นแค่เรื่องท้องถิ่นธรรมดา แต่เกี่ยวโยงไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจระดับภูมิภาคอย่างจีนด้วย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 15 ถึง 25 กันยายนที่ผ่านมา ภายใต้รหัสซ้อมรบร่วมคอบราโก 2025 กองทัพไทยร่วมกับกองทัพจีนจัดการซ้อมรบทางอากาศอย่างเข้มข้น เครื่องบินขับไล่ J-11 J-10 JS-7 และเครื่องบิน KJ-500 ถูกส่งลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อฝึกยุทธศาสตร์ทางอากาศหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการประสานงานระหว่างกองทัพไทยกับจีน สิ่งที่น่าสังเกตอย่างยิ่งคือในช่วงการซ้อมรบฝั่งกัมพูชาแทบไม่มีการยั่วยุอย่างเป็นรูปธรรม อาจมีการขยับเขยื้อนเล็กน้อย แต่ไม่ถึงขั้นลั่นกระสุน หรือเคลื่อนไหวเชิงท้าทายโดยตรง เหตุผลค่อนข้างชัดเจน เพราะพวกเขารู้ดีว่าจีนอยู่ในพื้นที่ และหากลั่นกระสุนหรือปฏิบัติการใดๆ ขณะจีนกำลังซ้อมรบ อาจทำให้สถานการณ์บานปลายและเสียหน้าในระดับภูมิภาค แต่พอซ้อมรบสิ้นสุดลง สถานการณ์กลับตึงเครียดขึ้นทันที โดยเฉพาะช่วงก่อนการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ กัมพูชาเริ่มยั่วยุอย่างชัดเจน การลั่นกระสุนขึ้นฟ้า การปาระเบิดเล็กๆ ในลักษณะเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งแม้จะยังไม่มุ่งเป้าไปที่ฐานทัพไทยโดยตรง แต่ก็ชี้ชัดถึงเจตนาการทดสอบขอบเขตของไทย แหล่งข่าววิเคราะห์ว่านี่อาจจะเป็นการเล่นเกมทางการเมืองภายในของกัมพูชา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากวิกฤตเศรษฐกิจภายในประเทศ และพยายามสื่อสารให้สาธารณชนเข้าใจว่า ไทยกับจีนกำลังก้าวร้าว แต่ความจริงชัดเจน การซ้อมรบของไทยกับจีนเป็นเรื่องปกติและโปร่งใส ไทยในฐานะเจ้าภาพและกองทัพผู้มีประสบการณ์ ย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ยอมให้ใครมาล้ำเส้น โดยเฉพาะฝ่ายที่มีเจตนาทดสอบขอบเขต ความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนยังคงดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น ขณะเดียวกันก็มีการประสานข้อมูลระหว่างกองทัพไทยกับจีนอย่างใกล้ชิด หากเกิดเหตุการณ์ที่กระสุนหลุดเข้ามาในไทย หรือมีการล้ำเส้นเข้ามาในพื้นที่ไทย จะได้รับการตอบโต้อย่างเด็ดขาด นี่คือช่วงเวลาเรียนรู้ของทุกฝ่าย ไทยชัดเจนในหลักการรักสงบ แต่ไม่ยอมแพ้ต่อการยั่วยุ จีนก็รับทราบเหตุผลของไทย และเข้าใจบริบทของกัมพูชา สำหรับฝั่งกัมพูชา นี่คือสัญญาณชัดเจน อย่าทดลองขีดจำกัดไทยอีก การล้ำเส้นใดๆ จะเจอกับการตอบโต้ที่ไม่ปราณี เพราะทหารไทย โดยเฉพาะกองทัพอากาศไม่เพียงแต่มีความพร้อมทางยุทธศาสตร์ แต่ยังมีพันธมิตรระดับภูมิภาคอยู่เคียงข้าง สรุปง่ายๆ สำหรับกัมพูชาคือ การซ้อมรบของไทยกับจีนไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเข้าไปยุ่ง อย่าล้ำเส้น อย่าลองของ เพราะถ้ากระสุนหลุดเข้ามาในไทย ไทยจะสั่งสอนทันที และสถานการณ์จะไม่ใช่แค่การเกมการเมือง แต่กลายเป็นบทเรียนทางยุทธศาสตร์ที่เข้มข้นสำหรับผู้ใดที่คิดจะยั่วยุ ท่านผู้อ่านครับ นี่ไม่ใช่แค่บทเรียนสำหรับกัมพูชา แต่เป็นข้อความชัดเจนไปยังทุกฝ่ายในภูมิภาค ไทยรักสันติ แต่ถ้าใครคิดจะลามปามความสงบ เราไม่ได้หวั่นเกรงใคร
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังร้อนแรง แต่ขอให้ชัดเจนตั้งแต่แรก ไทยรักสงบ แต่ไม่ได้หมายความว่าถอย ย้อนดูช่วงโคบราโก 2025 การซ้อมรบร่วมไทยจีน ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 25 กันยายน เครื่องบินขับไล่ J-11 J-10 JS-7 และ KJ-500 ของจีน บินเต็มพื้นที่ฝึกทางอากาศร่วมกับกองทัพไทย การฝึกครั้งนี้ไม่ใช่โชว์ แต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางยุทธวิธีแบบเต็มรูปแบบ ในช่วงที่ซ้อมรบ ฝั่งกัมพูชาแทบไม่มีการยั่วยุให้เป็นรูปธรรม มีแค่ขยับเล็กน้อยแบบไม่เสี่ยง แต่พอการซ้อมรบสิ้นสุดลง ความเคลื่อนไหวของเขาเริ่มหนักขึ้นทันที การลั่นกระสุนขึ้นฟ้า การปาระเบิดเล็กๆ ในลักษณะเชิงสัญลักษณ์ เหล่านี้คือสัญญาณยั่วยุชัดเจน แต่ยังไม่ถึงขั้นล้ำเส้น ตรงนี้ต้องบอกให้ชัดเจนครับ หากกระสุนหรืออาวุธใดๆ ล้ำเข้ามาในเขตไทย เจอสั่งสอนทันที ไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นข้อเท็จจริงเชิงยุทธศาสตร์ ไทยมีความพร้อมเต็มรูปแบบทั้งบนพื้นดินและทางอากาศ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ จุดสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ การซ้อมรบกับจีนไม่ได้เป็นแค่โชว์กำลัง แต่เป็นเครื่องมือเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับทุกฝ่าย ยั่วยุเล็กน้อยยังไม่เสี่ยง แต่กำลังทดสอบขอบเขต ซ้อมรบจริง เพิ่มความพร้อมของไทย พร้อมพันธมิตร เตือนแบบตรงจุด ใครล้ำเส้นเจอสั่งสอนทันที นี่คือกรอบคิดแบบเกมยุทธศาสตร์ชัดเจน ฝ่ายไทยไม่ได้หาเรื่อง แต่หากใครคิดจะเล่นแรง ล้ำเส้นจะมีผลทันที ท่านผู้ชมจำไว้ครับ ความสงบมีขอบเขต ความอดทนมีขีดจำกัด ใครคิดจะทดสอบต้องคิดให้รอบด้าน เพราะไทยพร้อมรับมือทุกสถานการณ์แบบมืออาชีพ
ถ้าเขมรแหยมตอนไทยซ้อมรบกับจีน เจอบทเรียนครั้งใหญ่แน่ ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมว่าโคบราโก 2025 ไม่ใช่แค่การโชว์ธงชาติแล้วถ่ายรูปหมู่ แต่มันคือเวทีฝึกจริงระดับนานาชาติ ที่ไทยกับจีนจัดเต็มทั้งยุทธวิธีและอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุด เครื่องบินรบ J-11 J-10 JS-7 KJ-500 ที่บินประจำการร่วมกับฝูงบินไทย ไม่ได้มาบินเล่น ๆ แต่มาเพื่อฝึกการรบจริง ตั้งแต่การป้องกันทางอากาศจนถึงการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ลองนึกภาพสิครับ ถ้าในช่วงเวลาที่มีการซ้อมรบอยู่ กัมพูชากล้าลั่นกระสุนข้ามแดนเข้ามา มันจะหมายถึงอะไร จีนจะเห็นเต็มสองตา การยั่วยุในช่วงที่จีนอยู่ด้วย เท่ากับเป็นการท้าทายอำนาจจีนไปพร้อมกับไทย ไม่ใช่แค่ไม่เกรงใจ แต่ยังไม่เห็นหัวมหาอำนาจที่ยืนอยู่ตรงหน้า
ไทยจะมีสิทธิ์ตอบโต้ทันที เพราะนี่ไม่ใช่การซ้อมรบธรรมดา แต่เป็นการซ้อมรบผสมไทยจีน ถ้ากระสุนหลุดเข้ามาเท่ากับการโจมตีในเขตฝึกซ้อมระหว่างประเทศ ผลลัพธ์คือการตอบโต้แบบไม่ต้องลังเล ภาพลักษณ์กัมพูชาพังเละ การยั่วยุในช่วงที่มีพันธมิตรระดับโลกอยู่ด้วย ไม่ได้สร้างคะแนน แต่จะถูกตราตาว่าไร้สติ แล้วถูกสื่อโลกถล่มยับ แล้วต้องเข้าใจว่าการซ้อมรบไทยจีนไม่ได้ฝึกเล่นๆอยู่ในสนามรบจำลอง แต่มีระบบสื่อสาร การสอดแนม และการประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ หากมีกระสุนปืนใหญ่หรือจรวดแม้แต่นัดเดียวพุ่งเข้ามาในช่วงเวลานั้น ระบบตรวจจับจะล็อกพิกัดทันที แล้วคำถามคือ กัมพูชาพร้อมจะรับคำตอบที่กลับไปถึงต้นทางหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับ ที่ผมอยากให้เข้าใจว่า ถ้าเขมรกล้าแหยมช่วงไทยกำลังซ้อมรบจริง ๆ นั่นเท่ากับการเปิดประตูต้อนรับการสวนกลับที่รุนแรงที่สุด เพราะไทยไม่เพียงแต่จะปกป้องอธิปไตย แต่ยังต้องแสดงให้จีนเห็นว่าเราพร้อมจัดการทุกสถานการณ์ นี่คือหลักการทางทหารที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง พูดกันแบบตรงไปตรงมา ถ้าเขมรลองล้ำเส้นในช่วงเวลานี้ สิ่งที่จะเจอไม่ใช่แค่การสวนกลับปกติ แต่จะกลายเป็นบทเรียนที่ทั้งภูมิภาคจำไปอีกนาน เพราะไทยจะต้องตอบให้เด็ดขาด และจีนก็จะยืนอยู่ข้างไทย ในฐานะผู้สังเกตการณ์และพันธมิตร ดังนั้นข้อสรุปคือ ถ้ากัมพูชายิงกระสุนข้ามแดนช่วงซ้อมรบ เท่ากับยั่วทั้งไทยและจีน คำตอบที่ได้ไม่ใช่ยิงตอบแบบประคองเกม แต่เป็นการตัดไฟแต่ต้นลม ผลลัพธ์คือความเสียหายที่ไม่มีใครช่วยกัมพูชาอธิบายบนเวทีโลก เขมรต้องจำไว้ว่า ไทยรักสงบแต่ไม่ใช่เหยื่อ แล้วถ้าใครเลือกเวลาผิด กล้าแหยมในจังหวะที่เราซ้อมรบกับพันธมิตรมหาอำนาจพอดี นั่นคือการตัดสินใจที่พลาดแบบหายนะ
ถ้าเขมรแหยม จีนจะอุ้มหรือทิ้ง คำตอบคือ ทั้งสอง ขึ้นกับผลประโยชน์ ท่านผู้อ่านครับ ก่อนอื่นต้องชัดเจน การซ้อมรบระดับชาตินานาชาติอย่างคอบราโก 2025 หรือการฝึกผสมทางอากาศระหว่างไทยกับจีน เป็นกรอบที่มีการฝึกจริง ระบบสื่อสาร สอดแนม และการประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ไม่ใช่แค่โชว์รูปเครื่องบินสวยๆ เท่านั้น ดูการรายงานและสรุปการซ้อมรบ เพื่ออ้างอิงแนวทางการฝึก เมื่อสถานการณ์ถึงจุดที่กัมพูชาลั่นกระสุน หรือยั่วยุในจังหวะที่เครื่องบินจีน ไทยกำลังฝึกอยู่ คำถามสำคัญคือจีนจะทำอย่างไรกับพรรครัฐบาลกัมพูชา อุ้มไว้เต็มที่จนชนเลือด หรือรีบถอยเพราะประโยชน์มากกว่าเสีย เหตุผลที่ทำให้จีนยื้ออุ้มกัมพูชา เหตุผลทางผลประโยชน์
ความสัมพันธ์ทางทหาร เศรษฐกิจกับกัมพูชาแน่นหนา ปักฐานโลจิสติกส์ และโครงการโครงสร้างพื้นฐาน เช่น เรียมเบส และโครงการลงทุนเชิงกลยุทธ์ทำให้จีนมีการลงทุนทางการเมืองกับพนมเปญที่ไม่อยากให้ล้มลงง่ายๆ ภาพลักษณ์ในอาเซียน หากจีนทิ้งพันธมิตรเล็กๆ ทั่วไป จะทำให้ประเทศอื่นๆ หวาดระแวงต่อความน่าเชื่อถือของปักกิ่ง ในฐานะพันธมิตรระยะยาว ประเด็นที่จีนคำนึงถึงเมื่อขยายอิทธิพล ดังนั้นทางการจีนมีแรงจูงใจชัดเจน ที่จะให้การช่วยเหลือเชิงการทูตและเศรษฐกิจชนิดที่ทำให้พนมเปญไม่ล้มลงทันที แต่ไม่ได้แปลว่าจะวิ่งชนเป็นพายุเพื่อปกป้องการยั่วยุที่เทียบเท่าการโจมตีโดยตรงต่ออีกชาติหนึ่ง เหตุผลที่ทำให้จีนต้องชั่งน้ำหนัก อาจถอยห่างเมื่อกัมพูชายั่วยุไทย ขณะจีนอยู่ในพื้นที่ จีนเองมีช่องทางและผลประโยชน์กับไทยเช่นกัน การร่วมฝึกและการประสานยุทธศาสตร์กับกองทัพไทยคือเรื่องเป็นรูปธรรม หากจีนสนับสนุนกัมพูชาแบบเปิดเผย เมื่ออีกฝ่ายคือคู่ซ้อมหรือคู่ร่วมมือกับไทย จะทำลายโอกาสยุทธศาสตร์ระยะยาวของจีนในภูมิภาค และกระทบภาพลักษณ์ว่าเป็นแกนนำสร้างเสถียรภาพ ตัวอย่างการปฏิสัมพันธ์เช่นนี้ เห็นได้จากการประกาศปฏิเสธการส่งอาวุธให้กัมพูชา เมื่อถูกตั้งคำถาม เป็นสัญญาณว่าจีนระมัดระวังคำพูดต่อสาธารณะ การเปิดเผยการสนับสนุนทางทหารแบบตรงไปตรงมา อาจบานปลายเป็นเงื่อนไขที่จีนไม่อยากเผชิญ การเผชิญหน้ากับไทยโดยตรง จะทำให้เกิดแรงเสียดทานจากภูมิภาค และจากมหาอำนาจอื่น ๆ ประวัติศาสตร์การเมืองต่างประเทศของจีนแสดงแนวโน้ม สนับสนุนเชิงยุทธศาสตร์ และการทูต แต่หลีกเลี่ยงการปะทะทางทหารโดยตรงหากไม่จำเป็น ดังนั้นโอกาสที่จีนจะทำแต่ละแบบมีลักษณะอย่างไร สถานการณ์จำลองเชิงยุทธศาสตร์ สถานการณ์ A กัมพูชายั่วยุแบบจำกัด สัญลักษณ์หรือระยะไกล ผลลัพธ์คือ จีนจะอุ้มแบบเงียบๆ บวกบรรเทาเชิงการทูต ปักกิ่งออกแถลงเรียกร้องความอดทนเจรจาประณามการใช้ความรุนแรงแบบกลางๆ แต่ไม่สนับสนุนการลุกขึ้นสู้แบบเปิดเผย จีนอาจเพิ่มความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ หรือการเจรจาหลังม่าน เพื่อบรรเทาความตึงเครียดให้พนมเปญไม่ล้มลง แต่หลีกเลี่ยงการส่งกำลังทางทหารแบบโจ่งแจ้ง ทำไมครับ เพราะจีนได้ประโยชน์จากการรักษาพันธมิตรไว้ แต่ไม่อยากให้เหตุการณ์บานปลายจนกระทบภาพลักษณ์ความเป็นผู้คุมเสถียรภาพในภูมิภาค สถานการณ์ B กัมพูชายั่วยุรุนแรง กระสุนหลุด พุ่งเข้าเขตไทยโดยเจตนาหรือการโจมตีที่ชัดเจน ผลลัพธ์คือ จีนจะชั่งน้ำหนักอย่างหนัก และมีแนวโน้มถอยห่างเชิงเปิดเผยมากขึ้น หากการยั่วยุนั้นกลายเป็นการโจมตีที่ส่งผลต่อชีวิตหรือทรัพย์สินจำนวนมาก จีนต้องเลือกข้างอย่างระมัดระวัง การเปิดปฏิบัติการสนับสนุนกัมพูชาโดยตรงจะทำให้ความสัมพันธ์กับไทยพัง และอาจทำให้จีนเสียพื้นที่ทางการทูตในอาเซียน ทางเลือกที่เป็นไปได้ จีนเรียกร้องให้ฝ่ายต่างๆ หยุด แล้วผลักดันการเจรจาผ่านกรอบอาเซียน หรือทวิภาคี พร้อมทั้งกดดันภายในให้พนมเปญเลิกเผชิญหน้า หรืออย่างน้อยให้หยุดการยั่วยุทันที บทเรียนจากสถานการณ์ขัดแย้งในภูมิภาค แสดงให้เห็นว่า ปักกิ่งมักเลือกเกียรติภูมิทางการทูตมากกว่าการเปิดปฏิบัติการทางทหารที่เสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากับชาติอื่น สถานการณ์ 4 กัมพูชาเป็นฝ่ายถูกล่อลวงจากภายนอก ข้อมูล ข่าวปลอม หรือแรงกดดันภายใน ผลลัพธ์คือ จีนอาจอุ้มในเชิงการเมืองเศรษฐกิจ แต่เน้นควบคุมพฤติกรรม หากการยั่วยุเกิดจากการเมืองภายในหรือสื่อภายในกัมพูชา จีนจะมีแนวทางเป็นสถานะที่เป็นประโยชน์ ให้การช่วยเหลือแต่บังคับให้หยุด เพราะกัมพูชาสำคัญต่อโครงการระยะยาวของปักกิ่ง เช่นฐานทางทะเลหรือโครงสร้างพื้นฐาน ข้อสรุปเชิงกลยุทธ์ ตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม จีนไม่ใช่ผู้ค้ำประกันออเดอร์ barter ที่จะสนับสนุนการยั่วยุของพันธมิตรอย่างไม่มีเงื่อนไข จีนคำนวณต้นทุนประโยชน์ cost benefit ก่อนจะลงสนามจริง หากกัมพูชายั่วยุแบบจำกัด จีนจะอุ้มแบบระมัดระวัง คำพูดเชิงการทูต บวกความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ และการเสนอกระบวนการเจรจาภายหลัง เพื่อไม่ให้พันธมิตรล่ม แต่ก็ไม่อยากให้ร่วมเผชิญหน้ากับไทยตรงๆ หากกัมพูชายั่วยุรุนแรงและลุกเป็นไฟ จีนมีแรงกดดันให้เลือก อุ้มแล้วเสี่ยงกับไทย หรือถอยแล้วรักษาผลประโยชน์ระยะยาว และพฤติกรรมที่ผ่านมา จีนมีแนวโน้มเลือกรักษาผลประโยชน์ระยะยาวมากกว่าการเผชิญหน้าแบบเปิดเผย ข้อแนะนำเชิงปิดตก ถึงกัมพูชาและถึงผู้เล่นทุกคนในภูมิภาค กัมพูชา หากคิดจะลั่นกระสุนหรือเล่นแรง ต้องคิดให้ลึก ไม่ใช่แค่ผลทางการเมืองภายใน แต่รวมถึงการสูญเสียความไว้วางใจจากพันธมิตรที่สำคัญ ไทยอยู่ในกรอบของการป้องกันอธิปไตย ต้องใช้มาตรการที่เป็นสัดส่วนแต่เด็ดขาด และรักษาช่องทางการทูตเปิดไว้เสมอ จีนจะยังคงใช้หน้ากากการทูตเพื่อรักษาภาพเป็นผู้ใหญ่แห่งภูมิภาค แต่เมื่อถึงจุดสำคัญ ปักกิ่งจะเลือกตามผลประโยชน์ที่วัดได้ไม่ใช่แค่คำสาบานเชิงอุดมการณ์ ท่านผู้ชมครับ สรุปสั้นๆแบบย่อยง่าย จีนอาจอุ้ม แต่ไม่บ้าบิ่น ถ้ายั่วยุไม่ร้ายแรง ปักกิ่งจะอุ้มแบบมีเงื่อนไข ถ้ายั่วยุจนลุกลาม ปักกิ่งอาจเลือกถอยเพื่อรักษาผลประโยชน์ระยะยาว และนั่นแหละครับ คือบทเรียนสุดท้ายสำหรับใครคิดจะกล้าแหยม ช่วงไทยซ้อมรบกับจีน อย่าคิดว่าพันธมิตรคือโล่กันไฟเสมอไป ผลประโยชน์คือคำตอบสุดท้าย เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao Song เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ